สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ ก็เปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่าเรืออัจฉริยะท่าช้างสาทร Smart Pier Smart Connection เพื่อเชื่อมการเดินทางแบบไร้รอยต่อ ซึ่งทางกรมเจ้าท่ามีแผนจะยกระดับให้ครบ 29 แห่ง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เมื่อวันพุธที่ 8 มิถุนายน 2565 เวลา 10 นาฬิกา ณ ท่าเรือท่าช้างแขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนคร กรุงเทพมหานคร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เป็นประธานในพิธีเปิดท่าเรือท่าช้างสาทร Smart Pier Smart Connection ทั้งนี้เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งทางน้ำที่จะเชื่อมต่อกับระบบขนส่งรูปแบบอื่นๆ เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็วมีความปลอดภัย และมีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมกับคณะผู้บริหารเข้ารวม ในโอกาสนี้นะครับ นายกรัฐมนตรีได้มีการตรวจเยี่ยมศูนย์บริการร่วมคมนาคม ซึ่งเป็นศูนย์รวมการให้บริการด้านคมนาคมแก่นักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไป ซึ่งมี 19 หน่วยงานจากสังกัดกระทรวงคมนาคมทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศและทางราง มาให้บริการประชาชนณจุดเดียวกันแบบเบ็ดเสร็จครบวงจร โดยนายกรัฐมนตรีได้ทดสอบและก็สอบถามปัญหาอุปสรรคการทำงาน พร้อมกล่าวให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ขอให้เรียนรู้พัฒนาการทำงานให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีในปัจจุบัน เน้นย้ำให้บูรณาการการทำงานเชื่อมโยงข้อมูลของทุกกระทรวง เพื่ออำนวยความสะดวกต่อผู้มาใช้บริการสามารถเข้าถึงบริการภาครัฐแบบครบวงจรตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการส่งเสริมให้เป็นรัฐบาลดิจิทัล ซึ่งภายหลังการตรวจเยี่ยมศูนย์บริการร่วมคมนาคม นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้โดยสารเรือโดยสารประจำทางในแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่า รัฐบาลมีความตั้งใจที่จะมุ่งมั่นขับเคลื่อนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งทุกรูปแบบของประเทศให้เจริญก้าวหน้าทันสมัยและเชื่อมต่อกันอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับความสะดวกสบายจากระบบการเดินทางที่มีประสิทธิภาพรวดเร็วและปลอดภัยตามมาตรฐานสากล และยังเป็นการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของประเทศจากโครงข่ายคมนาคมที่เข้มแข็งเพื่อให้ประเทศไทยสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ซึ่งการยกระดับการสัญจรทางน้ำนั้นกรุงเทพมหานครโดยท่าเรืออัจฉริยะใช้นวัตกรรมการบริการและเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเข้ามาอำนวยการเดินทางของพี่น้องประชาชนให้สะดวกสบายรวดเร็วและรวมถึงมีความปลอดภัย ซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติสามารถท่องเที่ยวสัญจรทางน้ำได้อย่างสะดวก แล้วก็เพลิดเพลินไปกับทิวทัศน์อันสวยงามของริมฝั่งแม่น้ำ อันจะเป็นการสนับสนุนภาคการท่องเที่ยวริมฝั่งเจ้าพระยา และการสร้างรายได้ให้กับประชาชน ขอให้ทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาด ร่วมมือร่วมใจให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และเปลี่ยนแปลงประเทศให้เติบโตก้าวหน้าไปในทางที่ดีต่อไปในอนาคต สำหรับการดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงท่าเรือในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ทางด้านนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่า กระทรวงคมนาคมโดยกรมเจ้าท่าได้มีการดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงเสร็จแล้วจำนวน 5 ท่าเรือได้แก่ ท่าเรือกรมเจ้าท่า ท่าเรือสะพานพุทธ ท่าเรือนนทบุรี ท่าเรือท่าช้าง และท่าเรือสาทร โดยอีก 6 แห่งนะครับได้แก่ ท่าเตียน ท่าราชินี ท่าเกียรติกาย ท่าบางโพ ท่าพระราม 7 และท่าพายัพ คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จในปี 2565 และมีแผนขอรับการจัดสรรงบประมาณเพื่อพัฒนาท่าเรือในปี 2566 ถึงปี 2567 อีกจำนวน 18 ท่าเรือ รวมทั้งมีแผนติดตั้งระบบให้บริการบนท่าเรือทั้งหมดในปี 2566 ถึงปี 2567 ซึ่งในส่วนของตัวเรือนะครับได้มีการปรับเปลี่ยนมาใช้เรือโดยสารพลังงานไฟฟ้าในการให้บริการ เพื่อลดมลพิษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ยกมาตรฐานและความปลอดภัยให้กับท่าเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา ทั้งนี้จะทำให้สามารถเชื่อมโยงกับระบบขนส่งรูปแบบอื่นโดยการให้บริการด้วยระบบตัวร่วม การให้ข้อมูลข่าวสารแก่ผู้ใช้บริการ โดยให้ความสำคัญกับความสวยงามตามอัตลักษณ์ และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำขณะเดียวกันนะครับ ก็ได้มีการกำหนดให้มีการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการ โดยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่มาให้บริการ ควบคุมและรวมถึงการให้บริการตามแผนพัฒนา ซึ่งกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาท่าเรือทั้งสิ้นนะครับ มีจำนวน 29 แห่งด้วยกัน ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ